กระผม นายชุมพลสารีคำ สาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอวานรนิวาสสูง ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกรรมการประกวดวงดนตรีสตริงและวงดนตรีโฟกซอง เนื่องในการจัดการฉลองนิวาส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี และกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี และกิจกรรม To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมขออนุญาตนำเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ ของการจัดกิจกรรมในการจัดงานความสังเขปดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการจัดกิจกรรมเนื่องในวัน จัดงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และแสดงออกถึงความมีกตเวทิตาต่อบรรพบุรุษ ผู้ก่อตั้งเมือง ทำให้เกิดเป็นเมืองอำเภอวานรนิวาสณปัจจุบัน สอง เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่ และสร้างความภาคภูมิใจในพื้นที่อำเภอวานรนิวาส สาม ประกอบกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกของทุกปี สมัชชาใหญ่แห่ง สหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญสากลในการต่อต้านยาเสพติด และเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้เกิดความตระหนักถึงโทษพิษภัยและผลกระทบของ สี่ เพื่อส่งเสริมการแสดงออกของเยาวชน มุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ชอบเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรุ่นหลัง ให้หลีกห่างไกลยาเสพติด โดยการจัดงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองพญาวานรเมืองวานรนิวาส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ สนับสนุนจากส่วนราชการสถานศึกษา หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน บริษัทห้างร้าน จิตอาสาของการประกวดแข่งขันวงดนตรีสตริง และวงดนตรีโฟกซองของนักเรียนและ ในพื้นที่ สาม การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สี่ พิธีทักษิณานุปทาน ส่วนกุศลให้บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองวานอนนิวาส ห้า พิธีบวงสรวงเมืองวานอนนิวาสและ บวงสรวง กระผม ในนามของคณะผู้จัดกิจกรรมการประกวดวงดนตรีสตริงและดนตรีโฟล์กซอง เนื่องในการจัดงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานอนนิวาส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี และการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน การฉลองดังกล่าวและกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกและกิจกรรม To Be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์แก่ผู้ร่วมงานในวันนี้ ขอเรียนเชิญ
อำเภอวานรนิวาส ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการตัดสินการประกวดนะครับที่นั่งอยู่ฝั่ง ฝั่งขวามือนะครับ คณะครูอาจารย์ แล้วก็พี่น้องอสม ชมรม To Be Number One อำเภอวานรนิวาส ชมรม To Be Number One บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด วันนี้ตามที่ท่าน สาธารณสุขอำเภอ ได้นำเรียนวัตถุประสงค์ ความเป็นมา ในการจัดกิจกรรมการประกวด วงดนตรีสตรีนี้เป็นครั้งแรก
โลกา แต่ปีนี้เป็นปีแรก
ในงานบวงสรวงและฉลองเมือง
ครับที่ เราได้เปิดพื้นที่
ต้องขอขอบคุณ
แห่งนี้เวทีแห่งนี้
อาจารย์เต้ นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ให้กับลูกหลาน
และ
เยาวชน
งานนะครับ
ของอำเภอวานรนิวาส
ร่วมกันจัดกิจกรรมเป็นเบื้องหลัง
ในการแสดงออกถึงความสามารถ
ในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมา
ด้านดนตรี
ที่สอนดนตรี ของโรงเรียนมัธยม พื้นที่อำเภอวานรนิวาส พื้นที่อากาศอำนวย พื้นที่สว่างแดนดิน นะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ต้องขอขอบคุณ เห็นความตั้งใจของทีมงาน การจัดกิจกรรมบวงสรวงเมือง และบวงสรวงพญาวานร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี ในการจัดกิจกรรมอย่างที่ท่านสาธารณสุขได้นำเรียนนะครับมีทั้งกิจกรรมกอล์ฟการกุศล การประกวดวงดนตรี การ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า และก็พิธีบวงสรวง เป็นความตั้งใจ ของพี่น้องส่วนราชการ ของพี่น้องผู้บริหารท้องถิ่น ของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอวานรนิวาส ในปีที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมเราจะมีกิจกรรมของส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบ การประกวดร้องเพลง งานกิจกรรมต่างๆภาคส่วนราชการ แต่ปีนี้เป็นปีแรก ครับที่ เราได้เปิดพื้นที่ แห่งนี้เวทีแห่งนี้ ให้กับลูกหลาน เยาวชน ของอำเภอวานรนิวาส
สวัสดีค่ะ พวกเราวงมัชชะ มาจากโรงเรียนมัธยมวานรนิวาส
หลายๆคนนะครับได้ขมักเขม้น ในการซ้อมดนตรี นะครับซึ่ง วันนี้นะครับอยากเชิญชวนทุกท่านทุกส่วนราชการพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่น้องที่มารับบริการของภาคส่วนราชการ ถ้าท่านว่าง อยากให้ท่านมาให้กำลังใจ กับลูกกับหลานคนวานรนิวาสในวันนี้ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับเรามีวงดนตรีสตริงในการสมัครเข้าร่วมการแข่งขันนะครับซึ่ง เราอยากเริ่มต้นก่อนว่าปีนี้เราจะเอารับสมัครเฉพาะคนในพื้นที่อำเภอวานรนิวาส มีวงดนตรีสตริงสามวง นะครับ มีวงดนตรีโฟกซองอาจารย์เป้กี่วงนะโฟกซอง สี่วง นะครับ ที่มาร่วมการแข่งขันในปีนี้ถือว่าเป็นปีแรก ซึ่งปีต่อๆไปนะครับเวทีแห่งนี้การจัดกิจกรรมบวงสรวงเมืองวันครบรอบเมือง เราก็อยากจะเปิดเวทีนี้ให้กับลูกหลาน ให้กับเยาวชน ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในงานฉลองเมือง นะครับ อย่างที่ท่านสาธารณสุขได้นำเรียนว่าวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน ของทุกปี นอกจากจะเป็น วันก่อตั้ง ยกฐานะจากบ้านกุดลิง ขึ้นเป็นอำเภอวานรนิวาสแล้ว ในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนยังเป็นวันต่อต้านยาเสพติดสากล เราก็เลยผนวกกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมเข้ามาเป็นกิจกรรมหนึ่งเดียว โดยการส่งเสริมให้ลูกหลานที่มีใจรักด้านดนตรี ได้มีกิจกรรม นะครับ ปีหน้าอาจารย์เป้ครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะเปิดโอเพ่นออกไป นะครับ ให้อำเภอในจังหวัดสกลนครสามารถสมัครเข้ามา ร่วมประกวด ดนตรีด้วย นะครับ ก็ต้องบอกลูกหลานชาวอำเภอวานรนิวาสเรานะครับว่าเราต้องตั้งใจซ้อมแล้วเพราะว่าปีหน้าเนี่ย นะครับจะมีอำเภออื่นๆนะครับซึ่งเชื่อว่าเยอะแน่นอน นะครับ เข้ามาสมัครแข่งขันเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรา การจัดกิจกรรมครั้งนี้เราไม่มีงบประมาณทางราชการ ในการสนับสนุน กิจกรรม นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก บริษัท อีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด ชมรม To be number one อีสานปาล์ม ให้การสนับสนุนเงินรางวัล นะครับในการจัดการแข่งขัน ดนตรีสตริงเราแบ่งออกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ห้าพัน รางวัลที่สอง สามพัน รางวัลที่สาม สองพัน และรางวัลชมเชย สี่พัน โฟกซองเช่นเดียวกัน ห้าพัน สามพัน สองพัน หนึ่งพัน นอกจากการสนับสนุนเงินรางวัล ของชมรม To be number one อีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์ม ชมรม To be number one อำเภอวานรนิวาสก็ให้การสนับสนุน ในการอำนวยการให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเข้ามา นอกจากนั้นนะครับขาดเหลือบริษัทชิโนมาร์ทแพลตฟอร์มจำกัด นะครับก็ให้การสนับสนุนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในด้านการอำนวยการ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีงบประมาณนะครับ แต่เชื่อว่าพลังของ อำเภอวานรนิวาส พลังของเอกชน พลังภาคส่วนราชการ อันนี้เป็นพลังที่มีความสำคัญและพร้อมให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรม ต้องนำเรียนลูกๆหลานๆนะครับที่ มีความรู้ความสามารถ ในด้านดนตรีหรือด้านอื่นๆผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อนายกนะครับ พ่อผอต่างๆสถาบันโรงเรียนการศึกษา อยากให้หนูมีพื้นที่ ในการแสดงออก อยากให้หนูใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งการจัดการแข่งขันแต่ละเวทีเวทีมันจะนำมาซึ่งโปรไฟล์ ในการส่งเสริมในการเรียนต่อในระดับ อุดมศึกษาต่อไปเพราะฉะนั้น นะครับ ลุงป้าน้าอา พร้อมที่จะให้การสนับสนุนหนู ขออย่างเดียว อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับ ถ้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอนาคตข้างหน้า มันจะลำบาก แต่ถ้าหนูขาดเหลือสิ่งใดหนูเป็นคนดี หนูตั้งใจเรียนเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง พร้อมที่จะให้โอกาสพร้อมที่จะสนับสนุนให้หนูก้าวไปถึงฝั่งฝันที่หนูต้องการ นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วน ที่มาอยู่ตรงนี้ ขอขอบคุณคณะอาจารย์ นะครับที่ สานฝัน นายอำเภอ สานฝันเด็กๆนะครับให้เป็นจริง ให้มีเวทีให้ลูกให้หลานได้แสดงออก ขอขอบคุณชมรม To be number one นะครับของอำเภอวานรนิวาสของบริษัทอีสานฟาร์ม ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินการครั้งนี้ และก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับหลังจากเปิดกิจกรรมแล้ว ถ้าท่านไม่ติดธุระที่ไหน อยู่ให้กำลังใจลูกหลาน ในการประกวด ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมการประกวด วงดนตรีสตริง วงดนตรีโฟกซอง เนื่องในงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาสหนึ่งร้อยหกสิบสี่ปี และกิจกรรมรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในเยาวชน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน และกิจกรรม To be number one ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
เอาป้ายมาข้างล่างดีไหม